สวัสดีครับ เราอยู่กับรูบิกยี่ห้อใหม่ที่เพิ่งออกทางด้าน Moyu นะฮะ YS3M HUAMENG มั้ง อ่านไม่ออกเหมือนกัน เพราะว่ามันภาษาจีนนะ รูบิกนี้ออกแบบโดยยูเชิงดู ซึ่งตอนนี้เป็นสถิติโลกของซิงเกิลอยู่นะฮะ อยู่ที่ 3.47 วินาที
Wow.
เรามาแกะกล่องกันเลยครับ ตัวกล่องรูบิกนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะ ตัวกล่องค่อนข้างสวยงามเป็นสีเงินซ้อนแสง เพราะว่า Moyu รุ่นที่แล้วเหมือนจะเป็นกล่องธรรมดานะฮะ เปิดดูข้างในกล่อง เปิดแบบนี้นะฮะ มีการ์ด แล้วก็มี accessory box แล้วก็ตัวรูบิก ใน accessory box มีตัวอุปกรณ์ปรับรูบิก มีตัวขันรูบิก ใบโปรชัว แล้วก็การ์ดแนะนำวิธีการปรับน่าจะนะฮะ แล้วก็มีคู่มือการเล่นนะฮะ อันนี้ไว้ก่อน มาดูทางด้านตัวรูบิกนะฮะ พลาสติกใส่ไว้อย่างดี เปิดก่อน เปิดทางนี้ เปิดกล่องรูบิกมา เป็นกล่องที่เปิดทั้งสองด้านนะฮะเนี่ย ทางด้านตัวรูบิกก็มีซีลห่อไว้อย่างดีนะครับทางด้านตัวรูบิกเปิดออกมานะครับ ตอนนี้เป็นผิวเหมือนจะเป็นผิวด้านนะฮะ เพราะไม่เหมือนจะไม่มีความเงา จริงๆ อันนี้มีทั้งเลือกได้ทั้ง3เวอร์ชันนะฮะ อันนี้เวอร์ชันเป็น ball core นะฮะ เป็นเวอร์ชันที่แพงที่สุดราคาอยู่ที่ประมาณ 800 บาทที่ผมซื้อมาฮะ แล้วแต่คนว่าจะเลือกซื้อได้ทั้ง3เวอร์ชัน อันนี้เป็นเวอร์ชันที่แพงที่สุด โดยจะมีตั้งแต่แม่เหล็ก maglev แล้วก็อันนี้เป็น ball core โดยข้างในจะเป็นแกน ball core นะฮะ รูบิกตัวนี้ค่อนข้างที่จะเบานะ น้ำหนักค่อนข้างเบาเลย ผมรู้สึกได้ เมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วฮะ อันนี้ Moyu Super ITM ball core นะฮะ นี่ค่อนข้างมีน้ำหนักกว่าตัวใหม่ YS3M นะฮะ มาดูการหมุน first turn นะฮะ
Wow.
ค่อนข้างลื่นมากนะ รู้สึกว่ามันจะเป็นลื่นแบบแห้งๆนะฮะ แต่ว่าเหมือนไม่มีน้ำยา แต่ว่ามันลื่นมาก รูบิกดูหลวมๆเหมือนจะป๊อป แต่ก็ไม่ป๊อปนะ <laughs> ตัวรูบิกทั้งเบาแล้วก็ลื่นมากเลยนะฮะ ไม่ค่อยมี แทบไม่มี lock up เลยนะฮะ ส่วนทางด้าน cutting corner ก็ นี่นะฮะ 45 องศาสบายๆเลยฮะ โห cutting corner เยอะมากเลยฮะ รูบิกก็เบาแล้วก็ลื่นใช้แรงน้อยมากนะฮะ ถ้าเทียบกับ Super ISTM รูบิกยี่ห้อเก่า อันนี้ค่อนข้างที่จะ ลื่นกว่าแล้วก็เบากว่า ส่วน cutting corner ของ Super ISTM นี่ใกล้เคียงฮะ แต่ว่าอันนี้จะรู้สึก เบาแล้วก็ผิวกว่า ไม่มี lock up เลยฮะ ดูข้างในนี้ก็จะเป็น ball core นะ ข้างใน นี่ครับเป็น ball core สีฟ้านะฮะ รู้สึกว่าเหมือนเขาจะมีน้ำยามาให้อยู่แล้วนิดนึงนะฮะ มาดูทางด้านการปรับรูบิกข้างในนี่ เหมือนกับ ISTM เลยนะฮะ นี่อันนี้ของ ISTM เหมือนกันเลยนะฮะ สามารถปรับระดับความหลวมได้แต่ปรับแม่เหล็กไม่ได้นะฮะ โดยรวมแล้วเป็นรูบิกที่ผมว่าดีนะ เพราะว่าอันนี้ลื่นมาก สามารถอย่างอันนี้ยังไม่ได้ลูปนะฮะ ลื่นมาก cutting corner เยอะมาก 45 องศา คัดสบาย แม่เหล็กก็กำลังพอดีนะฮะ ไม่แรงเกินไป มีพอให้คุมอยู่ อันนี้รูบิกนี้ก็ค่อนข้างที่จะลื่นมากนะฮะ ราคาจับถึงได้ ไม่เหมือนแกน <laughs> แกนราคาค่อนข้างที่จะแพง แต่อันนี้ถ้าใครสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีงบ สามารถ เลือกซื้อรูบิกยี่ห้อนี้ อันนี้คือ YS3M ball core ราคาไม่ค่อยแพงมาก ได้คุณภาพที่ค่อนข้างดีนะฮะ ถือว่าเป็นรูบิกที่ดีน้ำหนักก็ค่อนข้างเบา อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นรูบิกที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามาก เพราะว่าราคาก็ไม่ถึง เหมือนจะไม่ถึงพันนะฮะ ตอนที่ผมซื้อมาอันนี้600 บาทนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับ ISTM เป็นที่เป็น Moyu ยี่ห้อก่อนหน้านี้ ถือว่า คุ้มค่ากว่ามากในราคาที่ใกล้เคียงกันนะฮะ ถ้าให้แนะนำผมแนะนำให้ซื้อไอ้ YS3M มากกว่านะฮะ เป็นรูบิกที่ว่าผมว่าดีมากนะฮะ อันนี้ใช้ได้เลย ถ้าใครจะซื้ออยากเอาไปแข่งอย่างนี้ก็แข่งได้ หรือจะถ้าเล่นที่บ้านก็ซื้อมาเล่นได้นะ เพราะว่าอันนี้ดีมาก เป็นรูบิกที่ลื่น ถ้าให้เทียบก็คือลื่นกว่า ISTM สรุปแล้วอันนี้เป็นรูบิกที่ราคาค่อนข้างที่จะไม่แพงเกินไป ราคา ใกล้ๆกับ ISTM ที่ซึ่งเป็นยี่ห้อเก่า ราคาไม่ ถึงหลักพัน แล้วก็ความลื่นนี่ผมให้เท่าแกนเลยนะ อันนี้เปรียบเทียบอันนี้คือแกน 12 ผมว่าลื่นพอๆกับแกน 12 เลย เผลอๆอาจจะลื่นกว่านิดนึงก็ได้นะ ดีเทียบเท่าแกนได้เลยนะ ในราคาไม่แพงมาก ผมแนะนำรูบิกนี้ค่อนข้างดี ซื้อจับต้องง่าย ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ รีวิว YS3M ที่เพิ่งออกใหม่ของยูเชิงดู ราคาไม่แพงมาก ถือว่าเป็นรูบิกที่ดีมาก ทีนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ สวัสดีครับผม